ต้องเปิดบท
พี่เนวรอประตูเลย
โอ้ยเหี้ยโผล่มาตรงนี้โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยสัตว์เนี่ย
เฮ้ยพี่นิวถ้ามันมาเป็นตู้งั้นแปลว่ามันต้องมีสกิน
อุ้ยซาดาโกะไอ้เหี้ยไม่มีตาดำ
สี ใช่ปะ
อะไรนะ
อ๋อไหวอยู่อะไม่มีตาดำก็สู้ง่ายเฮ้ยไอปอนตึง
แอด แอดออนแอร์
ไอตอนมันตึงมากปะ
ตึงมาก
ไอตอนนี้ไงที่ทำให้พี่แบบ
อุ้ยเหี้ยมันเดินมาจากไหนตึก
โดน ตัวแดงทั้งเกม
เสร็จละสี่แถวขวามี ทีวีนะถ้าจะเล่นก็เช็คดี
อัพเซฟแล้วบ้านเล็ก
พี่มีปันไหนหน้าวอร์ดปะ
หน้าบอด
ไปเด้อไปเด้อ
ไม้ใต้บันไดไม่มีนะ
วาร์ปตามมานะ ล่องหนมาละ
บอส
ตอนไปล่องหนสองได้ด้วยเหรอวะ
ฉีกละ
ได้พี่ได้ได้ ตอนลินผมเคยส่องลินตอนเฟดมาแล้ว
พี่เคยสตันโดนลินตอนที่ลินมันออกเฟสมาพอดีอะ
เฮ้ยโหดเกินพี่ก็โหดเกินพี่บะหมี่ ตึงไปเปล่า
เฟดทางตรงไง
มีใครเล่นอยู่ซ้ายกลางปะ
ไม่มีตอนอยู่บ้านใหญ่กัน3
ทิ้งแล้วนะ
คนเลย
กำลังกลับมาแน่นอน
ผมจะเอาเทปไปใส่ซ้ายกลางว่าจะให้มาฮิว
เอ้าเราไม่สนคนปั่นนะ เปรต
พี่อยู่หน้าบ้านใหญ่เหรอ
แล้วกูเสร็จไงไอ้เบ๋อไง
ไม่มาเจอผมหน้าบ้านเล็กอีกหนึ่ง
จะล็อกชึบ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 ตีไม่โดน
เดี๋ยวเราไปหน้าบ้านเล็กเลย
มันไม่ยัดไม้นะแต่ต้องพับอะถ้าไม่พับก็โดนตีนอนอะตีล้มอะ มันงึกอะมันงึกหน้าไม้อะ
มาข้างหลังผม ใช่ไหมใช่ด้วย เฮ้ยแมทยาว
กำลังลุมฮิวกันอยู่หน้าบ้านเล็กพี่
ความมุดไง ไงตีไม่โดน งง
อยากลองมุดในตัวมาตอนเฟดตอนออกเฟดมาเป็นยังไง
งง งงละสิ วนแบบไม่ใช้ไม้
ก็งงเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงบอกเลยเดี๋ยวงงว่าทำไมเครื่องเสร็จไวจังเพิ่งฮิวกันเสร็จเมื่อกี้ งงงงเพิ่งฮิวกันเสร็จทำไมเครื่องเสร็จแล้ว นี่ไง
งงสิตีไม่โดน
ข้างล่างเซบัสขวากลางเซบัส ปันบอด
บัตรลัดขึ้นบนตัวบัตรลัดขึ้น
แบบชอบเดินแบบหน้าต่างไม่ดักอ่ะในใต้บันไดอ่ะผมแม่งจะหลอกโดดไม่เอา
นิวเล่นไหนนะ
เดินตามตูด
ซ้ายกลางเหรอพี่นิว เห็นอะไรกัน
ที่หนึ่งบนตึกนะ
ใช่ไหมไม่ยาวดีกว่าจะบล็อกเหรอ
ตามผม
เจอกันบนตึกที่นิว
เดินพาซ้ายกลาง
แล้วพี่ได้บล็อกทุกสถานการณ์นะตอนแข่งก็มาบล็อกแล้ว
ใกล้ๆก็มี
เกลเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกไป
ไปครับ
แต่ยืนเชียร์ใกล้
ได้พี่ทำบัตรลัดขึ้นไวจังวะ รับเฉย
ๆไป
บอส ทำแต่ quest อะผมไม่สน เอา
ตามอยู่นะไม่มีตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ไม่ตามพี่ไม่ตาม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 
วับวับวับไปไหน
ไม่ตามมันไม่ตามมันไปไหน
ฮะ
พี่ มันมาพี่ไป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 
อยู่แถว
มันมาจากซ้ายบน ใครเจ็บข้างบนระวัง
มา
บ้านเล็กที่หนึ่งมาบ้านเล็กมา โตมาใส่บ้านโดดมาฮิวได้นะ
แป๊บแป๊บ อยู่ชั้นบนอยู่
เริ่มแหลกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหนื่อยหมดเลย
เริ่ม
มีมีอยู่นะ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ไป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 
ผมอยู่บนตึกนะ
พี่นิวเปย์ได้เปย์เลยนะอ้าวไอ้เหี้ยไม้หาย
อยู่โดมนะ
อะไรบอกไม้ว่าเล็กใช้ไปแล้วไม้หายไปไหน
เดี๋ยวมันไม่ดักมันไม่ดักมันไม่ดักมันไม่คิดว่าเราจะกระโดดข้าม
วนกับมันห้ารอบแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่บังนะเองจูได้อยู่แล้วล่ะ
ได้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 
อยู่ชั้นสองมีใครอยู่
ไม่มีกั้นนะไม่มีกั้น
อยู่ชั้นสองนะ
พี่นิวพี่หิวแต้มหิวไว้พี่มาได้นะ
อ๋อมันมาดักแมทเทพจริงด้วยไอ้เหี้ย ต้าอยาก ไปกระตุก
ตีก่อนมา
ผมล้มละ
ตอนนี้ตีก่อนใครอยู่ก็ได้
ไม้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 
ไม่ทัน
ไม่มี
ดูดเลือดครับดูดเลือด
แขวนแมทเทพบน
โอ้ยเทปเต็มตัวแล้วโน่
โอ้ยหน่วงเกิน เริ่มหน่วงละ
late game แล้วไงแล้ว late game แล้วไง ไอ้เหี้ยแม่ง warp มานี่ไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลย
บาร์บีคิว
มาช่วยมาช่วยมาช่วย
ผมกำลังมาเอาเทปเอาทีวีใส่เครื่องนี้
เฮ้ยกลับมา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 
กลับมา
มาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง
สวย
ขอเด็กฟันนะ
โหอยากกลับไปส่องไฟเลย
อยากจะส่องไฟมากๆมาฮิวตรงนี้ก็ได้มาจะโดด
ผมต้องเอาเทปไปใส่นะทุกคนเจอ
ตามมา
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
นี่ผมไม่มี
ข้ามแบบช้า
เอา
ใจร้อนถ้าใจร้อน
มีโทรศัพท์เอ้ยมีทีวีตรงไหนบ้างวะเนี่ย
วับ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 
ทีวี
หาใคร
บะหมี่
มันก็เยอะ
บะหมี่โดดไปไหนแล้ววะ
อยู่หน้าต่างเดียว
หาบะหมี่
ชั้นสอง
ไปดักเลย
อ้าวดักเฉย
มันได้ยินเสียงโดดหน้าต่างมันคิดว่าเอ็งโดดไปแล้วไง มันเลยออกไปดัก
กลับมาซ้ายกลางสไปเดอร์แมนตามมา
โดดตามมาโดดตามมา
โอ้แมททึบไอ้เหี้ย
ครับเออ
ตี
มันจะตีด้วยนะเว้ยเนี่ย
บอส
เฮ้ยวับเหรอ
วาร์ปทีวีนี่แหละ
ไม่เจอพี่นะ
ไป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 
อ้าวแล้วออกไงออกมีคน
เฮ้ยระวังนะเว้ยหลอดใครจะเต็มอะระวังดีๆนะเว้ย ตายเอานะ
ที่รัฐอยู่ไหน
ผมกำลังจะมาไล่ถอดเทปผมออกเนี่ย เมื่อกี้ผมเกือบเต็มอะ
บ้านฮิวไหน
เอาไอ้เหี้ย ไม่มีคนบอก
มันมีโมลี่เหรอ
ไม่มีพี่ แล้วมึงยัดไม้มึงรู้จักไม้บ้างปะเนี่ยลูก
เทปอยู่ไหนวะ
พี่สายกลางพี่นิวสายกลาง
หาเทปก่อน จะตายหาแล้วเทปอยู่ไหนวะ
กลัวเหรอ โคตรกลัวผมบอกเลยตอนไปหาเทปเมื่อกี้
หาเทปหรือหากล่องเปิดฉัน เอา quest ก่อนละกันก่อนตาย
ไม่โดน
ออกไปหาออกไปหาพี่นิวคนละครึ่งทางมา
สไปเดอร์แมน
ซ้ายมือพี่อะ มามารวมตัวรวมตัว เอาวะ รวมตัวกันแบบไม่ได้นัดหมาย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่นิว พี่โดนมันไล่สุดนะมันไม่ให้พี่ไปปลดเทปนะผมบอกเลย
เทปอยู่ไหน
ขอไปเก็บก่อนได้ไหม
เอาแล้วเอาแล้วโดนไล่สุดแน่
เฮ้ย ลูกโดนเอาอีกคนโดนแล้วอีกคนโดนแล้วอีกคนโดนแล้ว
โดนไล่สุดแน่มันเปลี่ยนเลยไง
นี่ทีวีอยู่ใกล้อยู่ไม่เป็นไร
เฮ้ยทีวีเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสาด
เปลี่ยนเหล้าไปหาพี่หนึ่งแล้ว โอ้ยเหี้ยมาหา
อัดคนมาละ อัดคนมาละ มันอยู่ตัวบอลให้หิวหน่อย
เอาแล้ว
<laughs>
ว้าว้าว้าเปลี่ยน
เฮ้ยมันเอาผมว่ะ
ไม่ใช่กูละ ไม่ใช่กูละ
ไอ้เหี้ย อย่ายุ่งกับกู
พี่นิวให้มันตีแล้วก็ใส่ทีวีต้องยอมลง
จะรับให้จะรับให้จะรับ
พี่นิวจะใส่ทีวีทันเว้ย อยู่ไหนกันอะ
หลงหลงหลงแล้ว
ทำทรง
ไอ้บัสปันอยู่ไหน
อะไรเขาช่วยชีวิตกันเฮ้ยพี่นิว
กูหาคน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้มีไม้อยู่
กูหาคนนี้ไม่ได้เลยไปแล้ว
อุ้ยเฮียมันตีเฮียอะไรสปีดมันพุ่งเกิน
ไปรอ
ตากดักตากหน้าปากซอย
ไอ้นี่มันเป็นผีที่ชอบเก็บบัตรลับบัตรนั้นปะวะ
เชื่อไม้เชื่อไม้เชื่อไม้ ตีใหญ่เขาเชื่อไม้
มาทางนี้มาทาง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 นี้มาทางนี้ข้างหลังข้างหลังพี่
มาปั่นให้
ไม่หากินแล้วระวังจะแดงถาวรนะ
ไปทุกคนทีวีอยู่ไหนวะ
ได้ผมแล้วได้
หาพี่นิวไม่เจอแล้วหาพี่นิวไม่เจอแล้ว
เฮ้ยทีวีอยู่นี่พี่จำได้
พี่นิวไม่ได้ถือเทปใช่ปะ
ไม่ได้ถือ
ไม่
เฮ้ยต้องฮิวก่อนต้องฮิวก่อนเออไม่ได้ถือเทปต้องฮิวก่อน
ต้องฮิวก่อนต้องฮิวก่อน
ถ้าพี่นิวถือมันจะมีออร่าบอกแต่ถ้าพี่นิวไม่ได้ถือ พี่นิวต้องไปเก็บให้มันตั้งใจให้มันแดงอ่ะก็ไปหาที่
ไอ้เหี้ยมันตื่นเต้นหนึ่งอยู่ว่าตาเนี้ย
ผมก็จะแดงแล้วเนี่ย
มาแล้วไอ้เหี้ยตัวแดงแล้วกู
เฮ้ยแล้วพี่นิว
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์กูจะไปเอาเทปมึงออกกูจะเอาทีวีมึงออก
เฮ้ยมันเอาพี่วะน้อง
ตามพี่นิวตามพี่นิวตามพี่นิว
ทีวีตรงนี้แม่งปิด มีเครื่อง99แล้วเหรอ
น้องรีบติดรีบเครื่องให้พี่หน่อยน้อง
มันไม่มีเนี่ยเดี๋ยวไม่มีมันไป
ปั่นแล้วนะไร้สาระกันละเดี๋ยวไปปั่นละ
ปั่นได้แล้ว ปั่นซ้ายบนปั่นซ้ายบน
สี่แถว สี่แถวมีทีวีนะสี่แถวอะ
ผมกำลังไป
แดงเนี่ยยังแดงกันละนาวเลย
สี่แถว
ตื่นเต้นที่สุด เชี่ย
ช่องแรกมั้งทีวีมัน
ตีไม่โดนอะไรครับโน่
ไอ้เขาหิวแล้วนะเขาอยากขมึงคึงผมวะ
แม่งตีไม่โดนเนี่ยตีอย่างมั่วเลย เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเป็นคนที่เอาฮิป
ถ้าโนวัน
พี่นิวพี่นิวผมโดดออกไป ข้างหลังนิว
ปั่นไฟ
เออเดี๋ยวพี่ไปขอใส่นี่ก่อนพี่จะตายแล้ว ปั่นทุกคนนึงปั่นทุกคนนึงปั่นทุกคนนึง
ปั่นอยู่ซ้ายบนพี่
เฮ้ย
เฮ้ย มันมาสั้น
พี่นิวแมททึบแมททึบพี่
ว่าเก็บ ตอนเนี้ยทุกคนอะห่วงชีวิตตัวเองอยู่ตอนเนี้ย ไม่ได้ห่วงใครละตอนเนี้ย
ปั่นบนนะหน้าประตู
ไม่บาสอะบาสลงมา
ไม่ไม่ปัญหาผมไม่เจอ ไอ้นี่แม่งเมาจัดเมื่อกี้ผมไปเอาเทปใส่ทีวีแม่งตีเชี่ยแล้วไม่รู้ตีไม่โดน มันดึงหลังได้ปะวะ
กับผม
คือผมวิ่งหาทีวีไม่เจอสักเครื่องตอนนั้นแม่งปิดหมดเลย
มันซ่อนเหรอ
ลากใส่แล้วครับ ผมว่าผมล้มมาติดติดกันเลยก็ได้นะผมจะได้
พี่หนึ่งปั่นไหนอะพี่หนึ่ง
บนบนบน
เดี๋ยวบะหมี่จะตายแล้ว เดี๋ยว เอาหมี่ลงไปก่อนก็ได้ให้โดนแขวนไปก่อนเออดีกว่าไปโดนนั่นน่ะ
ไม่ผมว่าจะให้เทสโนวันก่อนเมื่อกี้ กลัวโนวันนั่นนะ
มารอติดเครื่องให้หน่อยไปดึกมีไอดีอยู่
ติด ผมว่าไม่มีหรอกมั้ง
ไปเลยไหม
แผนไหนอ่ะพี่
ขวากลางแผงขวากลาง ต้องเปิดบน
พี่นิวรอประตูเลย
โอ้ยเหี้ยโผล่มาตรงนี้โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยสัตว์เนี่ย
เปิดมาแล้ว
มีโนวันจบนะพี่นิวแตกนะเดี๋ยวโดนพี่นิวโดนตีแล้วผมค่อยอันนี้
จะใส่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้วไม่มีใครติดเครื่องนะ
ติดเครื่องอะไรมีโนวันพี่นิวแตกโหล เรื่องไหมเนี่ย
ไอ้ที่นี่แหลกชิบหายเลยแหลกแล้ว สายกลางไม้ไปยัง
ยังพี่ยัง
ไม่รู้พี่ไม่ได้เล่นตอนนั้น
ไปบล็อกพี่นิวก่อนก็ได้นะ
เจอหลุมบอกเลย เดี๋ยวจะลง
ติดยังไม่ติดให้นะกลัวโนวันอะ
มันต้อง 15 เครื่องกันพี่
แต่ไม่ติดให้อะ
มันต้อง10 เครื่องกัน
รอรอรอ
ต้องให้พี่ออกจากนี้ก่อน
บะหมี่รอบะหมี่รอ พี่ไปรับ
รอติดอยู่รอติดอยู่รอติด
ไปไปไป
โอ้โห
พี่วิ่งออก วิ่งออกมาทางหน้า
อยู่LT เออพี่หนึ่งบล็อกหลังผมก่อนดิ
บะไอ้นี่ให้หน่อยได้ปะ โดนตีให้หน่อยได้ปะผมจะใส่เทปตรงนี้เลยตรงนี้มีเทป
เฮีย
ตรงนี้มีเทปตรงนี้บล็อกหลังให้หน่อยบล็อกหลังให้หน่อยผมจะใส่เทปบล็อกหลังให้ผมหน่อย
ไม่ตี
บล็อกหลังให้ผมหน่อยบล็อกหลังให้ผมหน่อย โอเค
สวย
ไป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  สวยแค่นั้นแหละ
ติดเออ
เฮ้ยหลุมอยู่ในแม่เทพเลยหลุมอยู่ในแม่เทพ
เฮีย ทีมเวิร์กทีมเวิร์กทีมเวิร์ก กลับมาโดดกลับมาโดด
มาได้มานึ่งเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน
ตีว่าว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 
เปิดประตูให้ได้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 
ตีว่าวตีว่าวไล่ผมอยู่ไล่ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่
เฮีย
พี่นิวผมตายพี่นิวผมห้อยบนให้ผมห้อยบนให้
กลับมาโดนหลุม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 
ไอ้คนอื่นมาหลุมนี่คนอื่นมาหลุมเปล่า
เปิดเลยพี่
ไม่ได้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 เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ก็ลบไป
มันมีประตูยังไม่เปิดเลย
ผมเปิดแล้ว
เออบะหมี่
แล้วผมเปิดสุดท้าย
เอาบะหมี่โดดหน้าต่างไหมบะหมี่เดี๋ยวพี่จะไขให้ มาพี่โดดท่อให้บะหมี่
อย่าลงไฟเลยน้อง
มา
ไปแล้ว
ไม่แล้วคนอื่นอาจจะโดดได้หรือเปล่าล่ะบอกให้พี่โดดอะ
สายกลางสายกลาง
พี่หนึ่งพี่หนึ่งออกมาพี่หนึ่งพี่หนึ่งประตูไหนอะ
เนี่ยจะรอเปิดประตูสั้น จะรอเปิดบน
อ๋อโอเคพี่หนึ่งเนียนเนียนเปิดบอลอยู่สบายพี่หนึ่งเนียน
เฮ้ยตื่นเต้น ได้คลิปอยู่นะเนี่ยอันเนี้ย เนาะคลิปแบบ
ไอ้เหี้ยแดงแดงกันทั้งที่
เต็มอะเนาะ เออเพราะตานี้แบบ
เท่าไหร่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 
มันไล่มันเดีย
99เปิดเสร็จแล้ววิ่งกลับมาวิ่ง
เปิดเลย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 
เปิดแล้ววิ่งมาเลย หยุดวิ่งมาทางไหน
มาแล้วมาแล้วทางตรงทางตรง
ตรงไหนวะ
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
ออกได้อยู่ เฮ้ย ตานี้โคตรเสียวเลยอะ
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบบล็อกให้พี่นิวไม่ทัน
เออไอที่พี่เข้าไปเปิดเทปใช่ปะ
เออ เดินติดผมแล้วมันตีเลย
เออพี่วัดใจเลยแบบให้ยืนบล็อก